สวัสดี สวัสดี ทักทายวันพุธเย็นๆ นะครับพี่น้อง วันนี้ก็ได้จับลูกนก เป็นลูกนก เป็นน้องชายเจ้าหลีนะครับ เป็นนกปะแป้งนะ คางติดขาว ติดขาวประมาณนี้ครับ นี่ครับ คางขาว นี่ครับ คางขาว คางขาว นี่ครับ คางขาว มีปะแป้งตรงนี้นิดนึง นี่ครับ ปะแป้งตรงนี้นิดนึง นี่ครับ เป็นน้องชายเจ้าหลีนะครับ ตัวนี้ก็มีเล็บขาวด้วย ฝั่งนี้ขาว ฝั่งนี้ก็ขาว ฝั่งนี้ขาวสาม นี่ก็สามครับ ดำ ติดดำอยู่หนึ่งนิ้ว นี่ครับ ตัวนี้ก็จะเปิดแบ่งนะครับ ท่านใดสนใจก็อยู่ 7 ใบแดง 7 ใบแดงครับ ไม่รู้ว่าผู้หรือเมียครับตัวนี้ 7 ใบแดง เดี๋ยวจะไปใส่กับพวกรุ่นพี่ ไว้ในกรงนี้ อันนี้เป็นรุ่นพี่อีกคอกหนึ่ง เป็นคอกนี้ รุ่นพี่เป็นลูก ตัวเมียนี้เป็นลูกของ ตัวเมียตัวนี้เป็นลูกของเพชรมงคลครับ ตัวนี้เป็นนกป่าเสียงเล็กคารม เอามาใส่แล้ว ตัวนี้เป็นลูกเพชรมงคลเสียงเล็ก ก็เลยจับใส่ผสมไว้ครับ ทำพัฒนาสายพันธุ์ครับ นี่ครับ ท่านใดสนใจ นี่ครับ หน้าติด หน้าติดขาว คางขาว คางขาวนะครับ 7 ใบแดงนะครับ ตัวนี้ไม่รวมส่ง ไม่รู้ว่ากินเหยื่อเป็นหรือยังครับ <laughs> จับมาจากแยกออกจากมือปืนให้มือปืนเลี้ยงครับ นี่ครับ ก็หน้าติดขาวประมาณนี้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีตัวนี้ ตัวสองตัวนี้เป็นคอกของลูกของลูกเพชรมงคลนะครับ ลูกของลูกเพชรมงคล ตัวนี้เป็นลูกเพชรมงคลเลยครับ ลูกตัวเดียวใส่ปลอกขาวไว้นี่ลูกของเพชรมงคลครับ นี่ครับ ตอนนี้เพชรมงคลก็กำลังฟักลูกอีกตัวอยู่ครับ ก็นี่ครับ กำลังฟัก นี่ครับ กำลังโผล่หัวออกมา นี่เป็นลูกสองตัว สองตัวครับ ก็รับเลย นี่ครับ สองตัวครับ อันนี้เพชรมงคลเลยครับ กำลังลูกชุดนี้ได้คู่ครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็แบ่งหมดแล้วพี่น้อง ใครสนใจก็แบ่งหมดครับ โทรมาถามได้ครับว่าตัวไหน แต่หลักๆ ที่จะแบ่งตัวนี้ครับ ไอ้หน้าขาวเนี่ยครับ นี่ครับ หน้าขาวๆ เนี่ยครับ เอาครับผม คลิปนี้ก็คงจะขอจบคลิปไว้เพียงนี้นะครับผม ผมนกเขาใหญ่สายคลอง สวัสดีครับ